เนินช้างศึก วันที่ 2 มกราคม 2569 มาถึงนี่ 6:36 นาที สว่างจ้า เหมารถมา 1,500 บาท 7 คน ปรากฏว่ารถที่เหมามาเขามีลูกค้าอยู่แล้ว ก็เลยไปรับช้า เฮ้ย สวยเว้ย นี่แสงมาแล้ว
ไม่ไปฝั่งนู้น
แสงมาแล้ว เนินช้างศึกบ้านอีต่อง ทองผาภูมิกาญจนบุรี วันที่ 2 มกราคม 2568
แต่ว่าหน้าอยู่ เฮ้ยอันนั้นที่พี่ถ่าย
นักท่องเที่ยวเต็มเลย บอกจะออกตี 5:30 รอซะ 6:20 6:25ด้วย มาถึงนี่ 6:36 นาที แต่ก็สวยดี สวยบางจุด ภูเขาสลับซับซ้อน ขาไม่ได้เรื่อง อีกอันอยู่ในรถไม่ได้เอามา อยู่รถตู้ ลืมมาลงอีก ยังไม่ได้3 นาทีเลย <laughs> เฮ้ย ตรงนี้แสงสวยเว้ย มันล้มประจำอันเนี้ย ขอโทษครับ นี่แสงมาแล้ว นี่มาดูในกล้องนี่สวยเลย หมุนไปไหน หมุนไปไหน หมุนไปไหน
เดี๋ยวมันหมดเดี๋ยว
นี่ไม่สวย เนินช้างศึก บ้านอีต่อง กาญจนบุรี แค่นี้เอง 300 กว่าโล